สวัสดีครับอาเจ้าอ้าวอ้าวพัดพันชาครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พันใจครับพันต่ำเป็นคนจับกล้องอยู่ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตำเดี๋ยว
มื้อนี้ อ่ะทดสอบทดสอบ
นี่ครับ มันนี่สีมาเห็ดเมนูยำเห็ดฟางครับยำเห็ดฟาง ครับนี่ครับเห็ดฟางครับ ขึ้นหนึ่งมาแล้วครับนั่นอีกครับกำลังหนึ่งอยู่ครับนี่
ไก่
ลุงบู เอาลุงบูสวัสดีครับลุงบูครับลุงบู
ใกล้มาครับ
โอ้อยากอายอยากอายอยากอายบ่สุภาพ
สวัสดีครับสวัสดี โอ้ ยเขามันหมัก เริ่มแรกครับ หั่นให้มันตอนเล็กๆครับมันจะได้เขา
หลงปาก
เขาพริก
มันคำใหญ่โพดมันคำพ่อ
หลงปากมันจะได้หลงปาก
ครับ เวลาปรุงมันจะได้เขาพริกกับเกลือครับ ครับ อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะครับ
ลูกใหญ่ครับเอาเอาลูกใหญ่ๆมาให้เบิ้งดูเห็ดเฟียง
นี่ครับ
ต้องเปิดไฟหน้าบ้าน
ลูกใหญ่ครับเบิ้งกับหน่วยบักหน้าเลยครับ
ครับ
เป็นไงลูกบักหน้าก็เห็ดเฟียง
เห็ดฟางครับ
เห็ดเห็ดเฟียง
เฮ็ดเที่ยงเฮ็ดเที่ยง
คน อยู่หน้าบ้านครับเพิ่นทำเห็ดฟาง
เห็ดเฟียง
เพิ่นอยากให้ทำ YouTube เพิ่นเลยเอาเห็ดฟางมาให้ครับให้เห็ดกิน
บอกของ
เนี่ย
แล้วผมก็สิเฮ็ดให้ตามที่เพิ่นบอกครับ นี่ครับเห็ดฟางครับต้องหั่นครับต้องป้อนอันนี้หนึ่งมาแล้วครับนี่ครับถูกแล้วครับ พร้อมกินเลยครับ นี่ครับเครื่อง
ยำยำ ยำให้เบิ้งความยำ
มีถั่วครับ
ยำให้เบิ้งความยำของเราสุกแล้วสุกแล้ว
ผักเขาดิ นี่ครับเครื่องปรุง พริกกับ กระเทียมครับ
มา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 
เตรียมไปเรียบร้อยครับมาแล้วครับนี่เริ่มเทแล้วครับนี่ครับอ่า
เบียบเบียบ
อ่อนๆนะ
เบียบเลยเออ
ครับดูดูครับเลย้
โอ ยจวดจวดจวด
จำใจเป็นไงครับ
คักบ่วันนี้
นี่แหละครับ
จวดเลย รอสุกแล้วสุกแล้วยำยำให้เบิ่งก่อนยำให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวหาว่าบ่สุกยำให้เบิ่งก่อน
ครับนี่ครับ ถ้ากินถ้ากินแบบไม่ต้องปรุงกระแซบครับนี่หวานครับ
อ้าวต้องมีรีวิวการกินแล้วเลย
ครับ
ครับ
อุ้ยหวาน
เลยเก็บมาใหม่ๆสดๆเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
ครับเห็ดฟางทำเองเลยครับ หน้าวันนี้ครับเออยังมันเน็ต
อ๋อต้องเบิ้ลอีกนะมันเสียบแล้วต้องเบิ้ลอีก
โอ้มัน
เอาเดี๋ยวเบิ้ลเองครับ
เอาสิมึงสิมึง
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาหม้อขวานก่อน
อืม
สียำยังไง
นี่นี่อันมอนเออ
โอ้หักหักหัก
ครับ
หวาน
หวานปะ
ว่าหวานน้ำลายไหล
อืม นี่เพิ่นดี
แซ่บแซ่บ
พอดอกบานมันดีเน้นให้ครับดอกจูมันเอาไปขายครับ ดอกดะดอกบานมันดีย่ำแซ่บครับติดตามไปเลยนะครับ
เด้อ หลายครับหลาย
นี่ครับอันนี้เครื่องปรุงนะครับนี่
เออ
เอาใส่เยอะหน่อยครับมันดีเทกมาได้มันใหญ่กว่าครับ
มีพริก กระเทียม
มันใหญ่กว่าโคกมันเทกมาได้ครับต้องกำใส่ครับ
พริกสดกระเทียม
เออตู้กับข้าว
แล้วก็มาสีตาที่ของมันนี่
เออ
เออ
ตู้กับข้าวนั่นไม่ต้อง
กำแล้วมาสีตาที่ของนะต้อง
เออ
ต้องต้องปิดไปนะครับถ้ามันสีขาวตาต้องแบบ แบบนี้แหละ
ดีพรานชาลงมือเองนะครับ
โอ้ยไปเร็ว
ตู้กระนังตำมันถนัดดีน้อง
กระเบื้องมันร้อนเดี๋ยวเคาะสูเบื้อง
บอ อย่าไปขออายเขา
เอ้ย หาเงินสืบกระเบื้องไม่ถาม เอาเอาไปดิเอาแค่
ครับสูตรตำครับ
สูตรต่ำมันต้องใส่สามขวาสาม
หากินกับมันนะครับ
ใส่สามขวาสาม
โอ้มันวะ หากินกับพ่อได้ให้กับเขากับพ่อได้นะครับ
แต่ลูกเมียบ่มีครับโสด
มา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 พอดีครับโอ้ย
เอาโอ้ได้ยินเสียงโคกสนั่นละมาแล้วบัดเนี่ย พี่น้องมาแล้วโคกสนั่นน่ะ
แล้วก็เลยมา
เสียงโคกสนั่น
มั่นใจเฮ็ดหยังล่ะนี่
อันนี้ ลง YouTube เห็ด
เมนู เมนูสยองเมนูสยอง
ยำเห็ดครับ ยำเห็ดฟาง
ยำเห็ดโอ้
เมนูสยอง
ครับครับ
เอาเอาอ๋อสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
นี่ครับซุ่มไก่ครับเออนี่ครับเอฟซีครับเออ
มาเบิ้งสุ่มไก่
เออสุ่มเก่ง
มาเบิ้งไก่
โลกของจักครับนี่ครับมาเบิ่งไก่ครับ
โอ้
เอาได้ที่แล้วครับแหลกได้ที่แล้ว
โอ
แต่ว่าเริ่มเสียบมือแล้ว
้
มันจะหลงสีตาพ่อ
เอาใส่ยังใส่ยังใส่ยังพระชาใส่ยังแน่
ยี่สิบบาท ฮะ
ใส่ยังเอาเริ่มแรกใส่ยังเขาจำให้
เอาได้เลย ผมสุรวนมาก่อนก็ได้
เอาผมกินลูกครับ
ไม่ต้องเอาหลายเด้อ
ผงนัวผงนัว
เดี๋ยวเตะตัวเราเตะตัว
ผมสิลวนผมสิลวน
นี่เดี๋ยวเตะตัว
โอ้ย
เอาใส่เอาใส่เลย
จ้า ต้องเลยล่ะ นะครับ
ใส่ก้อนใส่ป่ะ เอาหลายป่ะ
วางดีวางตัวนี้วางลงแผ่นนี้วางลงไปนี่นี่
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยวสิมันกำลังลุ่นกำลังลุ่นในการตักอยู่พ่อว่าทำไม
เดี๋ยวเตะจะมาถามเขา
พ่อว่าทำไม พ่อกับพ่อ
จะมาถาม
ใส่หลายเสียบหลายเขาบอกขนาด
วางไปไปเออตัวนี้ก็วางไปเออ
นัวผงนัว
เขาบอกว่าใส่หลายเสียบหลายถามว่าพ่อบอกเขาว่าพ่อสิตักใส่อีก
ไอ้ลี
พอแล้วทำนี่ เอาละ
โอ้เดี๋ยวผมโมเสียครับมันบ่บ่มั่นใจว่ะ
บอก
ผมเพียง
บอกแล้ว น้ำปลา
เต็มที่
มาดิน้ำปลาเด้อ
เต็มที่
ต้องตาน้องใหม่เท่านั้นเด้อ
ครับ
ต้องตาน้องใหม่เท่านั้น
เมื่อควรแล้วพอดี
ถูกต้อง
ครับพอดีครับ แต่ผมไม่ได้โฆษณาตาหน่อไม้เลยครับแต่ว่าผมกินตาหน่อไม้อยู่บ้านครับนี่ดิ
หัวหน้าครับประมาณ
นี่ครับมาแล้วครับ
สองลูกครึ่งนะครับ
นี่ครับ
มาหน้าตาที่ลิเวอร์พูลบอกตาลิเวอร์พูลครับ
นี่ครับ
อันนี้บักนาวเนี่ย บนมันมะนาวเปรนธรรมดานะเปรนเปรน เปรนพิจิตร
เท่นี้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 พันชาเดี๋ยวผมมึงกันเออ
พิจิตรหรือยังเนี่ย บ่ต้องถามต้องถาม ว่าสิบ้างแผนขายขายเบียร์ขายเบียร์ของเน่า
ดีครับวางวางลงครับวางวางครับนี่ครับ
กำลังสิบ้างแผนขายเบียร์ของเน่าอยู่แป้นแป้นแป้นพิจิตร
น้ำอยู่หนองคาย เรามาอยู่นี่ก็บ้านได้เยอะ
เอาคือใส่นี่เหรอ บอกให้ใส่ตัวนี้
ดาบลงไปก็ดาบ
ไปหมดเลย
เจ้าเอาซื้อหากผักชีซื้อเขาจะไปใส่ลาบของเขา
เดี๋ยว ก็ไม่บอก
เอาเถอะอย่าลืมนะครับ
น้ำตาลน้ำตาลนะครับสองช้อนสองช้อนสองช้อน
นั่นแหละเดี๋ยวผมเป็นคนปรุงครับ
น้ำตาลนักสองช้อนนะครับ
เพราะผมว่าเนี่ยมันยากครับ
พอพอพอครับพอพออีกเทียนึงเออพอพอพอแล้วพอพอแล้วพอแล้วลองลองลองมังก่อน
นั่นครับ บอบอเอาเอาเออ
คนสองคนแล้วกันมีนะ
เออ มันเป็นขั้นขั้นตอนได้ต้องตามสูตรตามสูตร
อืมเอา
ตามสูตรตามสูตรโอ้น้ำลายแตก
นี่ครับไก่ไก่บริตี
ไก่กับเหมือด
ฝนหมดฝนมันตกมันเลยเหมือนลาบไก่เลยบัดนี้
กลุ่มไก่เก่งเขา
อืม เออมื้อนี้มื้อนี้ยำเห็ดครับ
ต้องให้พานใจซิมกัน
คนดีก่อนครับคนเห็นมันแตกดีก่อน
เอา
พันชาใจห่อนเหลือเกินเลย
โอ้ไอ้หลุดไม่หลุดนี่สิแหละ
เจหลอนนอนนะ
อืมเดี๋ยวเรานั้นนะ
คนสวนก็จะสีน้ำใจเขาอ่านธรรมดาละคนสวนเนาะ
มื้อนี้พันชามาออกคลิปเองเลยครับมื้อนี้มื้อวานผมออกคลิป
ฝนตกครับเมื่อคืนมือว่านฝนตกเครื่องมีไอความครับเทปูนครับ
มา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 โอ้นี่ครับเจ๊ไงผมมาแล้วครับมื้อนี้เจ้าของเห็ดมาแล้วครับเนี่ย
อ้าวตัว
ได้ได้
ขั้นมาแซ่บเนี่ยบอกจะให้เตะผ้าต่ำ
โอ้ตายเลยโอ้ต้องมีกับตายแล้วพันต่ำกู
<laughs>
ว่าถามครับ ไปแล้ว
อืมไป
เฮ้ย
เทลงไปเลย
เกิดแล้วมาถอนน้ำแน่
ไปแล้วไง
เทลงไปเลย
กาสามกาเข้าไปเป็นตัว
ครับเอา
ใจอะไรเนี่ยมาดิ
เครื่องปรุงเทลง
สมบูรณ์ครับ
ฮะ
ใส่เสียนบ่มื้อนี้
มูนี่บ่ได้ใส่เลย
ใส่เสียนอก
เบิร์ครับใส่สดเลย
ยากน้ำเขา
ฮะ ไปลวกเขาเดียวตัว
นี่วะ
ครับ
เอาใส่ว่ากัน
เครื่องปรุงที่ตำไปแล้ว
อุ้ย เป็นเสียบดาครับ
ผมย่านบ่ทันจะได้บ่ทันหรอกผมทันหรอก
ใส่ว่า ลวกเขาเดียวตัวตัวเตาแก๊สลวกสิใส่
ครับ
เครื่องมันบ่ได้ดิ บ่ได้ตำเพื่อนั่น
เอาลองมา
อีนี้บ่ได้ตำเพื่อนั่นแต่เดี๋ยวมันต้องตำหลายกว่านี้พริกเดี๋ยวมันจืดลงไปหมดเลยเลย
อุ้ยเนาะ
นี่ครับยำเห็ด
เอ็นข้อพึ่งเลยนะกูนะ
วิธีการเห็ด
โอ้นี่ก็เผ็ดจนละ
เป็นไหนล่ะ
บ่เผ็ดหรอกพริกบ่เผ็ด
สูตร
เขาสิมีสูตรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พรานใจกับพรานชานะครับ
เอาเอาปลาชาลงนี่เอานี่ลง
เดี๋ยวสิ ฮะเอาสัตว์เหรอ
ต้องคนเจ้าอันไหนกันแน่
อ่ะ เอาทั้งสองอย่างครับ
เอา
ใช่บักเครื่อง
เอาล่วงล่วงเร็วห้อยล่วงเร็ว
บ่ คนคนคนก่อนคนก่อนคนก่อน
อืม
เอาคนก่อน
มันก็เสียเสียมันสิ
เชฟ เชฟต้องมั่นใจเลยเชฟ
มันสิเสียหนามันมันสิบ่งาม
เอาเอาครับเอาเอาเอาตามตามใจพันชา
เขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเหยียบแต่งหนามันก่อนดิเขาต้องมีการแต่งหนามันกัน
เรียก
ครับ
ผู้ชมบางเทีก็ว่างงอย่าไปงงครับผมเป็นจังซี่นิสัยกันเนี่ย มันบ้า
มันกับพี่ โอ้ยมันหย่อนมันหาเบี้ยมาได้อย่างเดียวเลยแล้วมันเลยบ่ายอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันต้องมีเมียบ่
บัวยังสวดอยู่
ตายแล้วมันลูกคนน่ะแค่เขานี่ไหม เอาเลยครับนี่หมักตัวครับ
นี่มันจริงเอ้าไล่ด่ากันถ้วยมันสิห้วยเลยดิ
ป๊อป ถุงละยี่สิบบาทครับ ถุงละยี่สิบบาทด้วยนี่
เรียนมุกกับว่าไงไล่ด่ากันถ้วยเลย
ได้หลายอยู่
นั่นดิเห็นไหมว่าเป็นสีสันตัวเนี่ย เอาละบ่เห็นฮอตเฮ็ดบ่เนี่ย เนี่ยบักถ้วยอย่างเดียวบ่
จะไรจะไรเอ้าหมดแล้วครับพ่อเทมติดแบงไว้ยัง
ส่งเลยเข้าไปดิ
แถวส่งอ่ะเอาพันเฮ็ดเองดิโอ้
ส่งเลย อุ้ยเรามีการต่อเนื่องต้องมีการต่อเนื่อง
เอาเข้าใจครับนี่ยำเลยครับ
คนโยครับเนี่ยครับเราต้องใส่สาม หัวสามครับ
ยำเห็ดฟาง ยำเห็ดฟางนะครับ
ใส่สามขวาสามครับตามสูตรครับ
อุ้ยงามว่ะ โอ้ยอยู่ในกล่องงามนะครับ ยำเห็ดฟางครับ
ตามหลักสูตรครับใส่สามขวาสาม
จำมันที่บ่ได้
หนาบตรงนับมันนับบ่ทัน
เอา พานชาอาจจะคนแล้วครับเดี๋ยวผมค้นเองบัดนี่ผมโมโหแล้ว
เอาบาทเนี่ย มันเร็วเร็ว
คนเหมือนจะบอกเขาเลยครับอันนี้ พานชาเป็นคนอ่อนแอครับอ่อนแอนอ่อนแอน คนตะลอนตะแล่นตะแล่นอยู่ครับ นะครับเดี๋ยวผมชิมครับ
ไป ชิมมาด้วยครับมาแซ่บเลยเตียขั้นต่ำครับพ่อต่ำรออยู่ครับ ขาดแต่ปลาหน่อยเดียวเท่านั้นแหละ ปลาเหมือนกันนะ
อืม
เห็นปะ
อันไป
เอาของภาพก่อน
สวัสดีครับสวัสดีเอฟนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดี
เออนี่อันนี้นี่เนี่ย
สวัสดีค่ะคุณป้าสวยกำลังกินยำเห็ดฟางนะคะอร่อยมากค่ะ
นี่ครับ นี่พี่ใหญ่ผมครับ เออนี่ครับ นี่ครับเจ้าของเห็ดฟางครับ
นี่ครับเจ้าของเห็ดฟางครับ อันนี้คนกินคนช่วยเหลือ
นี่ครับแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บมาก
โอ้สุดยอดครับ
อย่าลืมกดไลค์
เพิ่นมาแซ่บครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของแม่สวยและ
หัวโต
ที่กลาง
อ่ะกินกินกินเลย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 
บ่เออ เจ๊เล็กครับเออเจ๊คือขวัญเจ๊เล็กเนาะเออเอา
เด็กกินอย่างเดียวมันแซ่บ
นี่ครับเออแซ่บครับ
แซ่บแซ่บ
ผมถามดีๆว่าแซ่บบ่
แซ่บ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับคนทำเห็ดครับ
ชิมเบิร์ด
เพิ่นอยากมาให้ลงยูทูบครับอยากมาให้เห็ด
ของฟาร์มเห็ด
มันต้องเจอของทุกมือนะ
เกลือกับว่าใส่
เนี่ยครับแซ่บบ่แซ่บบ่
โอ้
แซ่บบ่นี่ครับโอ้ย
มาเลยมาเลย ภาษาใต้ว่า
นี่ครับคนบ้านเฮาหักกันครับ
แท้
เป็นยังกิน
ร้อยร้อยไม่รุ่นนี่ละไม่รุ่นนี่ละ
ร้อยร้อย
มาไปโต๊ะลงมา
มาบัดนี้มา มาไม่รุ่น
อ่านั่ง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 
อร่อยจัง
ที่มึงที่มึงโต๊ะแซ่บบ่
เอาทั้งคุณดิ
ใจซ่อนนะ
โอ้ยแสบแม่แสบแม่
คือน้ำเลยดิ
ก่อนไปพ่อ
เอาเอาอันเดี๋ยวคนมาเลย
กำลังทายอยู่
ได้อยู่
ยำเห็ดฟาง
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้แซ่บครับมันมาสุดยอดเดี๋ยววันนี้จัดให้อีกครับ
ต้องถามว่ามันจะนั่งแล้วเนาะ
นี่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ติดตามเห็ดครับนี่
จะหาแม่
เพิ่นเห็ดเห็ดเพิ่นเอามาให้ตลอดเลยครับ
แม่ไม่เคยกินได้แม่โมโหแล้วแม่
อยากบ่จ้าอร่อยมากเล
นั่นแหละโอ้โห
ย ทำยังไงเลยวะ
ทำยังไงล่ะเขากระเดมือถือสินะ
มาเขียนน้ำอยู่ไหวเลย
โอ้พัดดำเลยรอดตัวไปเราพัดดำเราก็โดนนะครับวันนี้
เพื่อนจะฟังมา
โมโหว่าไปพอว่าตบแม่บอก
ด้วยครับ
เฮ้ยเจ้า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 
เจ๋ง แซ่บบ่
ได้เฮ็ดตอนเวลา
ฮะ
ท้ายตอนเวลาคนเลยเนาะ
ได้หมดตั้งแต่ตำทุกอย่างตั้งแต่ลวกแล้ว
ฮะ แซ่บบ่ได้แล้วรีวิวให้บ้างด้วย ข้ามใหญ่ๆหน่อยเอ้ย
พานตั้มพาหากิน
ผ่านต่ำไม่ผ่านต่ำ
ก็ไปหาพัด
บ่บ่บ่ได้ไปทายในกองเนาะในกองเห็ดกันเนาะ
ผู้ใดสนใจเด้อค่ะ จานละห้าสิบบาทค่ะ สั่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวถ้า พี่น้องสนใจเดี๋ยวผมจะพาไปเมืองวิธีเพิ่นขึ้นเห็ดปลูกเห็ดครับเห็ดลุง เดี๋ยวผมจะพาพันตั้มไปเมือง
ส่วนแล้ว
นี่ครับ
หารายได้
นี่เจ้าของเกลงเห็ดครับ
ครับ
เดี๋ยวทั้งมือผมจะพาไปเมืองเพิ่นเฮ็ดจังไดว่าลำบากบ่คือ
ทุกขั้นตอนเอาทุกขั้นตอนมา
สบายบ่ครับทุกขั้นตอน
ตอนแรกพันซ่าว่าพันซ่าว่าสามารถเห็นเห็ดขอนเลย
เห็ดปลอดสารพิษ
อืมนี่นะครับเห็ดที่ว่าปลอดสารพิษคือว่าเขาก็ต้องไปนั่น
เขาชื่อบอกว่า
ขึ้นโล่งเองนะครับเห็ดขึ้นโล่งบ่แม่นเห็ดดินครับ
เห็ดโรงเรือนจ้า
อ่านี่ครับนี่ครับคุณแม่สวยครับคุณแม่สวยดีฮะเห็ดมาดั้งเดิม
ต้มตำรับ
ตัวตำรับ
ตัวนะครับตอนนี้เราหยุดเราขายประกัน
แล้วขายประกันแล้วให้ลูกหลานเฮ็ด
ครับเราให้ลูกหลานเนี่ยแทน
โอ้เรารวยแล้ว เรารวยแล้ว
ครับ เดี๋ยว
คือก็เราอยาก
ถ้าอยากรู้ว่าเฮ็ดเฮ็ดแบบไหนเดี๋ยวผมดิ
พาไปดู
พาพันตั้มไปดูครับนี่ครับเจ้าของโรงเห็ดครับนี่
คอมเมนต์
เห็ดขอน
เพิ่นอยากให้ลงคลิปว่ามื้อนี้บ่มีคลิปเพิ่นเลยเอาเห็ดมาให้
ได้แน่มันรอด
เลยลองเห็ดเบิ่งครับ
เดี๋ยว
ยำเสร็จเมื่อกี้นี่
อ่าพยายามหลายเทื่อแล้วเดี๋ยวนี้ว่ามีผักเนาะ
ถ้าผมเนี่ยเจ็ดปีผมพามากรุงเทพผมเลย
ผักคำยังไงม่วนยำ
พักอ่ะ
นะ
โอ้นั่นรับไก่
ก็ยังได้เข้าใจกับคุ้มมายิ้ม
มันก็สิไปกดไลค์กดแชร์เจ้าของเลย
เดี๋ยวนั่นแหละ เอา
กัน
บ้านอื่นๆเขาก็เห็นนี่
เพราะว่ามันคู่
เมื่อเจ้าไปเขาเห็นนี่หมู่พวกเจ้าก็เห็นเออนี่ยังกินนี่เฮ็ดนั่นเออเจ้ากดอะไรก็แช่เขาเห็นน่ะให้หมู่พวกอ่ะ
มันแล้วไปเฮ็ดงานเฮ็ด ใช้เบ็ดใช้หยังก็ไปน้ำกันคู่หูกัน
ทีนี้ ที่
เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
มาเศร้า
เออนี่เลยกดไปปุ๊บหมู่พวกบ้านเนาะเทพุ่มก็เห็นเจ้า
ที่รถมาจอด ยังไงเอาเห็นไก่ เอาวันนี้ยังเนาะไม่ได้เห็นไก่เนาะเอาตา
ครับ
มาเห็นแม่เขาเห็นพ่อเขานอนดีแล้ว
นี่เด้อจ้าย่างแซ่บเลยจ้
เออ
อันนี้
า
เอา
อันนี้อันนี้เจ๊ขวัญนะครับ
เอาไอ้สีชมพู
เจ้าของเห็ด
มาดีดีนะเอา
อันนี้
เออ
ผมเลยบอก
เนเนอร์น้ำครับพ่อใหญ่น้ำ เจ้าของเห็ดด้วยกันแต่ว่า
สมองเนี่ย
มันนี่เห็ดหมดแล้ว
กำลังเห็นไก่อยู่หาที่ว่าจอด
อันนี้แม่สวยครับประจำหมู่บ้าน
แล้วก็ดี
นี่ครับประจำคุ้มนี่ของแม่สวยนี่แม่สวยแม่แม่สวย
สวยสวยในซอย
คุ้มของผมครับ เออเป็นคนจิตใจดีแล้วก็อันนี้
กินกินแซ่บบ่แซ่บบ่
เจ้นะครับ เจ้าของความเห็นกันครับนี่
เจ๊เล็ก
อืมเจ้เลยครับ
ฟาฟาร์มเห็ดไฟละสองหมื่น
เออไฟละสองหมื่นโมขาดครับโรงเรียนละสองหมื่น
มือนี่ตัดว่ามือเนี่ยมือนี่ตัดว่าเออที่ไหน
หลาย
โอ้
ทานกัน
เดี๋ยว
อยากตัดไป
ด้านเห็ดเดี๋ยวผมจะเอิญพันต่ำมาไทย
เออพอตัดมาตัดตัดเฮ็ดเด็ก
เนาะ
มือนี้ได้สองหมื่นมือหลายกว่านี้
อ่า ตั้มเนาะ เดี๋ยวตอนด้านเห็ดผมดิครับ
ฝากติดตาม
ผมฝากติดตามของพานตั้มพาหากินด้วยนะครับ
ไปซาบอกตักเอาอยู่น้ำหอ
ครับเจครับ เดี๋ยวครับอ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งว่าอะไรครับคุณ
สวัสดีผมกันนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
มือมือ ของได้มือเนี่ยมือคนมึงจะของได้มือมาเนี่ย
เจ้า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 เลย